ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมครับมื้อนี้ผมบ่าวนพนะครับคือเก่านะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ จะมาทักทาย เอฟ ซี คือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็ได้ถ่ายคลิปในหน้ารถเนาะครับผม ก็ มาสิมาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังนะครับผมตอนแรกผมมาสิบ่เว้าหรอกครับเนาะเพราะว่าผมฝันตั้งแต่ผลครับตั้งแต่คืนวันพระวันที่สิบเอ็ดผลครับผม พอดีช่วงนี้ยังยุ่งอ่าย้ายของเฮ็ดหยังของอยู่นะครับผมขนของขึ้นรถนะครับย้ายมาอยู่จังหวัดอุดรนะครับผม ก็เลยสิมาเว้าความฝันของวันพระที่สิบเอ็ดให้ฟังนะครับผม หลังจากขนของแล้วนะครับขนของใหญ่มาอุดรนะครับผม ตอนแรกว่าสิบ่เว้าดอกแต่ไปมากะ ก็เลยอ่ะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังก่อนดีกว่าเนาะครับว่าฝันว่าจังไดเนาะครับ หลังจากที่ย้ายมานะครับย้ายมาขนของขึ้นรถแล้วนะครับผมก็ได้ฝันว่าเนาะครับ อ่า ได้ขับรถของเจ้าของนี่แหละครับผม ขับรถของเจ้าของนะครับ ก็ป้ายทะเบียนก็ห้าหนึ่งสามเจ็ดนี่นะครับผม ฝันว่าขนของขึ้นรถคือเจ้าของขนนั่นแหละครับแต่ว่านะครับ มันมา ขนขึ้นรถแล้วนะครับ ฝันคล้ายๆงวดก่อนเดือนเมษาเลยครับพี่น้องครับ ฝันว่าของที่ขนมามันเป็นมีแต่ข้าวสารในรถนะครับผม ครับรถผมกับป้ายทะเบียนก็ห้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับผม ห้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ฝัน ว่าขนของนี่แหละครับแต่ว่าเป็นของในรถที่ขนขึ้น มันมีแต่ข้าวสารนะครับ มีแต่ข้าวสาร ครับหรือว่าผมคิดหลายบ่เรื่องขนของเลยเก็บเอามานอนฝันนะครับแต่ก็ฝาก นะครับฝาก เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับผมลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะครับเพราะว่าของเราก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องหวยเยอะนะครับบ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหรือหวยใต้ดินนะครับ สิประมาณนั้นนะครับผม อาจจะคิดหลายก็ได้ครับช่วงนี้ย้ายเนาะย้ายบ้านย้ายของนะครับผม ก็เลย บ้านนี้ ขับรถมาถึงกลางทางครับผมมาถึงกลางทาง ก็ ว่าไอ้ มาถึงกลางทางนะครับผม พอมาถึงกลางทางมีรถคันหนึ่งขี่มาหาผมบอกว่าให้จอดรถเปลี่ยนของใส่รถเพิ่นนะครับอันว่ารถผมมันล่มอ่อนล่มหยังนี่แหละครับ ในฝันนะครับ ให้ใส่รถเพิ่นก็ได้เพิ่นว่านะครับ เอาให้ใส่รถเพิ่น นะครับ ครับพอเปลี่ยนแล้วผมก็ ไปยกของซอยกันนะครับเพราะรถผมเป็นลมอ่อนเนาะก็ไปใส่รถเพิ่นคันนั้นให้เพิ่นขนไปซอยนะครับ รถไอ้ ไอ้คันนั้นผมกับในฝันมันบอกว่ารถผู้ใดเนาะ แต่เพิ่นก็มามานะครับ อ่าขนของขึ้นรถเพิ่นเพิ่นแล้วมานำกันนั่นแหละครับบัดนี้มาคนละคัน แต่รถผมนั่นป้ายทะเบียนห้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ของผมเองนะครับ ครับบัดนี้พอแต่ขนของแล้วครับบัดนี้ผมก็ขับรถคันใหม่ได้บัดนี้มาครับ ผมขับรถคันใหม่มาฮอดอุดร มาเบิ่งป้ายทะเบียนรถคันใหม่ อ้าวรถคันนี้ป้ายทะเบียน ตอนจำครับขายครับค่ามันสองห้าเก้าแปดนะครับ ป้ายคันคันคันขนข้าวสารใส่ใหม่นี่นะครับสองห้าเก้าแปด ผมเอ้ามันเลขรถ คันขาวอยู่บ้านด้วยนี่ผมมา หรืองวดนี้เลขมันจะออก สองห้าเก้าแปดหรือห้าหนึ่งสามเจ็ดนี่บ่ครับผม กะ นี่แหละครับเล่นมาบอกให้ เอฟ ซี ฟังฝันแปลกๆขนข้าวสารใส่รถยังใหญ่ใส่รถอีกคันหนึ่งที่ป้ายทะเบียน สองห้าเก้าแปด สองห้าเก้าแปดนี่บ่แม่นว่าเบิ่งต้นขนของนะครับในฝันมาเบิ่งต้นอยู่บ้านนะครับ ซึ่งก็ฝันวนเวียนแต่กับเลขแต่ก็ ถือว่าฝันดีนะครับงวดนั้นที่ฝันว่าเด็กขนข้าวสารในรถก็ถือว่าอ่าฝันว่าขนขนข้าวสารในรถเนี่ย ที่ผมถือเลขหลายๆนะครับที่ถือหวยหลายๆงวด ก่อนเดือนเมษาครับช่วงเดือนมีนานี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ อ่า อ่าครับผมก็เนี่ยครับเดี๋ยวมาบอก เอฟ ซี ฟังประมาณนี้แหละครับผมฝันกะสิประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเมื่อยฝันบ่ฝันบ่ด้นคือแต่ก่อนนะครับฝัน สามสี่ นาที ก็พยายามเรียบเรียงความจำนะครับในในฝันเนาะครับมาบอกสู่ เอฟ ซี เดี๋ยวฟังนะครับ เดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นที่อยากฟังความฝันเนาะครับว่าฝันจังไดแน่นะครับ จะได้มาเล่าให้ฟัง พอได้มี อะไรให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมก็พยายาม ทบทวน ความฝันนะครับตอนแรกผมจำคลับคล้ายคลับคลาบ่ได้ผมมานั่งทบทวนอยู่ ครับผมคอยได้มาเว้าให้พี่น้องได้ฟังในมื้อนี้นะครับผมจังไดก็ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมอาจสิเว้าวกวนไปเลยครับพี่น้องเพราะว่า ผมเว้าตามไอ้สิ่งที่ผมจำได้มันประมาณนี้นะครับก็สรุปไปง่ายๆก็คือว่าฝันว่า ก่อนขนของย้ายบ้านขนของขึ้นรถแล้วก็นอนอยู่บ้านศรีสะเกษคืนนึงนะครับ นอนอยู่คืนนึงก็มาฝันว่าเนี่ยขนของขึ้นรถจากของอันนี้คือสรุปความฝันเนาะครับขนของขึ้นรถตัวเองนะครับขนของขึ้นรถตัวเองจนเต็มรถ แล้วพอจะออกรถบัดนี้จะขับรถมาอุดรมาเปิดเบิ่งของ ก่อนเช็คของก่อนเดินทางเนี่ย ในความฝันนะครับ จังไดจึงมีแต่ข้าวสารกระสอบข้าวสารนะครับเต็มรถเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม มีแต่กระสอบข้าวสารมีแต่ข้าวสารในรถนะครับ ที่นี่พอเดินทาง ขับรถมาถึงประมาณกลางทาง รู้สึกรถผมมันจะล่มอ่อนนะครับผมก็เลยได้ถ่ายของใส่รถอีกคันหนึ่งนะครับ ใส่รถอีกคันหนึ่งแล้วก็ขับมาจนฮอดอุดรจนมาเบิ่งป้ายทะเบียนอยู่บ้านว่ามันเป็นทะเบียนสองห้าเก้าแปดนะครับมันเป็นรถอยู่บ้านอีกคันหนึ่งนะครับผมครับอันนี้คือสรุปความฝันประมาณนี้นะครับหรือเรียกมันจะมาห้าหนึ่งสามเจ็ดหรือจะมาสองห้าเก้าแปดนะครับประมาณนี้ที่จะสรุปให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับสรุปเรื่องความฝันเด้อตัวนี้ครับ เรียกฝันนะครับตัวนี้ เป็นเลขฝันเนาะ ฝันดีไม่ดีฝันเข้าไม่เข้าหรือยังไงก็เอามาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ ในฐานะที่ เอฟ ซี รอฟังอยู่ครับส่วนมาก เอฟ ซี อยากฟังความฝันเนาะครับแล้วก็ไปเปรียบเป็นเลขแต่แต่ฝันดีครับที่ฝันว่า เกี่ยวกับข่าวสารนี่ ย่ำไหนนี่ถือเรียกบ่หน่อยก็หลายครับประมาณนี้ครับ จะซื้อหลายก็ อาจจะถือหลายเนาะครับแต่ว่าก็เฮาก็บ่มั่นใจว่ามันสิเข้าบ่เข้านะครับเลขนะครับแต่ว่า ในเมื่อฝันแล้วก็เอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับจังได๋ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับผม ครับผู้ใดก็ผู้ใดมักก็ลองซื้อเลขซื้อเบอร์นำเบิ่งนะครับหรือว่าลองเบิ่งว่าผมซื้อเลขตัวใดเดี๋ยวผมสิสรุป อีกเทื่อนึงอยู่ดอกว่าซื้อเลขตัวใดแน่นะครับวันที่สิบห้านี่แหละครับประมาณสิบห้า จะสรุปอีกเทื่อนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ขับรถ ความฝันก็จบแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ผมนะครับประมาณนั้นเด้อความฝันนะครับที่ฝันเมื่อคืนวันพระที่สิบเอ็ดนะครับผมตอนแรกว่าสิบ่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหรอกเพราะผมมันจำคับข่ายคับค่า นะครับ ก็เลยมานึกอยู่เออมันเออประมาณนี้ฝันประมาณนี้ครับก็เลยได้มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังครับความฝันก็จบส่ำนั้นแหละครับ เอฟ ซี ครับ ก็สีเว้าเล่นกับ เอฟ ซี แน่จะข้าวนึงนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้มันก็ตอนเวลากำลังจะเที่ยงครับกำลังจะเที่ยง ก็ได้ขับรถออกมาก็ได้มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับผม เพื่อเป็นการทักทายนะครับบ่ได้ ทิ้งกันบ่ได้ห่างหายเนาะครับเนาะ มีเลขตัวใดมักเลขตัวใดชอบนะครับผมก็มาแบ่งปันแนวทางกับ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้แฟนลงไปซื้อกับเขาอยู่ครับเพิ่นได้เรียกมาคือซื้อด้นแถนอจะสิบนาทีแล้วมันมาอยู่ สงสัยรอคิวครับมันเที่ยง ครับมีเลขกะ ยอมรับนะครับว่าเลขมันหลายตัวเนาะครับเนาะเพราะว่า เลขเลขรัฐบาลมันก็ สิบห้ามื้อมันออกเทื่อนึงเนาะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะครับก็จะมีหลายตัวแน่เพราะว่า มันหลายฝันเด้ครับพี่น้องฝันตัวใด มันความมันในความฝันดีฝันวันพระหรือเลขตัวใดชอบนะครับ เลขสถิติประมาณนี้นะครับสิ เพราะผมผมนี่สิเบิ่งเลขสถิตินำนะครับสถิติ คิดคำนวณ ความห่างของเลขที่มันออกแต่ละงวดหนึ่งปีนะครับผมก็คิดสถิตินำอยู่ได้ครับแต่ว่า บ่ได้เอามาสู่ เอฟ ซี ฟังว่าผมคิดแนวใดย่าน เอฟ ซี ว่าผมมั่วนะครับแต่ว่าก็บ่มั่วเด้ผมก็ ทุกอย่างมันมันต้องมีแนวทางของความเป็นไปได้นะครับในในศาสตร์ของเลขเนาะครับ แล้วก็ ในศาสตร์ของความฝันนะครับมันต้องพึ่งพาทั้งสองอย่าง ทั้งศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ ทั้งศาสตร์ของความฝันฝันเฮาฝันดีบ่จังซี่นะครับผมมันจะ เป็นแรงเสริมบารมีให้เฮา นำมาบวกกันได้มันเป็นความเชื่อของผมเด้อครับตัวนี้ เป็นความเชื่อของผมนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งนะครับผม โทรศัพท์ฮ้อนครับ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม แต่เรื่องเลขเนี่ยผมบ่ได้เบิ่งแต่แบบความฝันซื่อๆได้ความฝันก็เชื่อแล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์ผมก็เชื่อนะครับเชื่อเหมือนกันนะครับ ศาสตร์ของความเลข ของกองฉลากเนาะครับว่า เลขมันห่างกันประมาณไหนนะครับประมาณนี้แหละครับ โอ้กล่องผมห่อนเด้อครับพี่น้องครับ ครับเจ๊ก็ฝาก เอฟ ซี ได้ด้วยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่ด้วยครับไอ้พอดีกล่องรู้สึกว่าจะมืดครับตอนนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ครับผมครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับ มารอฟังความฝันของผมเนาะครับเนาะบางคนเพิ่นอาจสิบ่เชื่อเนาะเพิ่นก็สิอาจว่าโอ้ยฝันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเพิ่นก็สิว่าจังซี่นะครับ คนที่เพิ่นบ่เชื่อนะครับ แต่ว่าผมก็ขอเน้นย้ำนะครับว่า ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ว่ากันเนาะตรงนี้ครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจมารอฟังความฝันมารอฟังว่า งวดนี้ผมได้เลขตัวใดแน่จังสี่นะครับผมส่วนเฮาจะมักบ่มักเฮาเฮาเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับ เอฟ ซี ครับ อาจสิบ่เอาไว้หน้ากล้องใกล้ๆจังสี่เพราะว่าหยังครับผมย้าน เอฟ ซี บ่ได้ยินเสียงนั่นนะครับผมย้านเสียงมันเบาจังซี่นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องจังได๋ก็ฝากกดติดตามนะครับติดตามผมทุกคลิปในเด้อครับผม บ่ว่าจะถ่ายคลิปใดนะครับผมอันนี้เป็นหน้าสดๆเลยครับพี่น้องบ่ได้มาอยู่บ้านพาลูกเล่นสงกรานต์ก็สิเล่นน้ำมากก็สิหน้าดำแน่เด้อครับส่วนนี้ครับ ปกติคนก็ดำอยู่แล้วมันสิมาดำตืมเนาะครับอ่ะปิดคลิปแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันอันนี้แล้วเนาะครับ
วัดป่าปากโดมงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่เด้อ
ครับสรุป ก็คือ นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าเก้าเก้า
เดี๋ยวกันนะครับเด้อสำหรับคนที่ว่าเพิ่นอยาก
ครับสรุปกับศูนย์ศูนย์เจ็ดกับห้าเก้าเก้านะครับของพี่สาวห้าเก้าเก้าของผมศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับเลขธูปของพี่กบหน้านะครับห้าเจ็ดแปดนะครับ ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับฝาก เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม
ครับ
ครับ
ตัวที่สามนะครับเด้อห้าเจ็ดแปดครับ เลขธูปวัดป่าปากโดมครับ เลขธูป ขอปู่พญานาคครับ ห้าเจ็ดแปด